โอ้
อืม
โห
ได้กินไหมเนี่ย
นี่
ในตอนนี้นะคะ
แซ่บ
อืม อืม อืม
แบรนด์คืออะไร
แลกไวเลสกับน้อง
อ้าวแลกทำไมอ่ะ
มันหยิบสลับไป
หยิบสลับเพราะอะไรถึงหยิบสลับ
ชื่อมันชื่อ
ขอดูชื่อสิ
ชื่อมันคล้ายกัน
อ้าวอันนี้ก็ชื่อก้าวนี่
ใช่ครับ
แต่เขาหยิบของ
ของเจแปนไป
มันก็แบบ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 
จริงๆชื่อไม่ได้คล้ายหรอก หน้ามันคล้ายกัน
พี่จะเริ่มพี่กดปิดได้ยัง กดปิดนะ โอ้ย